ครับ สวัสดีครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะทำการผสมนะครับ เป็นไม้ไฮบริดนะครับ ที่ผ่านการผสมมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะมีสีส้มแล้วก็สีชมพูในใบนะครับ เราจะทำการผสมดอกของเขากับขาวพยัคฆ์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเริ่มผสมนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะผ่ากระเปาะของเกสรตัวผู้นะครับ ออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมการผ่ากระเปาะของเกสรตัวเมียนะครับ แล้วก็จะเอาเกสรตัวผู้ของอ่าตัวขาวพยัคฆ์นะครับ มาทำการผสมกับตัวไฮบริดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้ได้เมล็ดของไม้ชนิดใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ
ส่องตรงนี้มองไม่เห็น พออย่าโดนมือแม่นะครับ พอครับ แม่กับพ่อถ่ายวิดีโออยู่ อย่าเพิ่งยุ่งครับ
น้ำมันจะไปหลังแม่
อันนี้จะเป็นวิธีการผ่ากระเปาะนะครับ
ควรจะใส่ถุงมือนะ แต่ว่ามันไม่มีถุงมือวันนี้
โดยปกติเนี่ยยางของไอตัวบอนนะครับ ในกลุ่มบอนนาเนี่ยมันจะมีความคันนะครับ เราควรที่จะใส่ถุงมือยางเพื่อป้องกันยางของเขานะครับ เพื่อที่ให้ไม่เกิดอาการคัน
วันนี้ฝนตกเลยเนี่ย มันก็เลยแบบ
น้ำฝนใส่หัวหนู
พอครับ อย่าเพิ่งโดนมือแม่ครับ เพราะว่าแม่ต้อง ต้องไอ้นี่ครับ น้ำหนัก ไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดครับ
อ่านี่ก็คือจะเป็นเกสรตัวเมียของตัวไม้ไฮบริดนะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับไม้ชนิดนี้ก็คือจะมีลักษณะก้านเป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็มีใบเป็นสีชมพูอ่าตัดกับสีส้มนะครับ ซึ่งเกิดจากการไฮบริดมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ โดยการผสมระหว่างทองสยามกับอ่า Tropical Storm
ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเห็นไหม
นะครับ
มันยางมันจะติดก้าน
อ่าเมื่อเราไม่ใช้เนี่ยมือก็จะติดยาง จะมีลักษณะสีแดงๆนะครับอันนี้คือเราจะทำการเอาเกสรตัวผู้ที่เราเก็บไว้นะครับ
ซึ่งนานมาก
อ่ามาผสม
อืม ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าแต่ก็ต้อง
อ่า นะครับอันนี้
ต้องใช้เพราะว่าไม่มีเกสรตัวอื่น
อ่า ตอนนี้เราจะมีเกสรตัวผู้ของตัวขาวพยัคฆ์ไว้ผสมนะครับ ซึ่งเราเก็บไว้ในอุณหภูมิของตู้เย็นนะครับ โดยปกติเราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ อ่าเราก็จะใช้พู่กันในการป้ายเกสรตัวผู้แล้วก็เอามาสะกิดที่เกสรตัวเมียของตัว
เนี่ยค่ะ ถ้าเกสรมันพร้อมผสมใช่ไหม
ดอก
มันจะมีเนี่ย มันจะมีเหมือนยาง มันจะมีเหนียวเหนียวเนี่ยค่ะ ออกมาจาก
อ่า
ต้อง ต้องตรงดอก เอาไฟส่องอย่างนี้ถึงจะเห็น
อืม
เห็นไหม มันจะมียางเหนียวเหนียวออกมาเมื่อกี้
อ่านะครับ เราก็จะทำการเอาเกสรตัวผู้ที่เราเก็บไว้เนี่ยมาป้ายให้ทั่วนะครับ รอบๆเกสรตัวเมียของ ของไม้ที่เราจะต้องอ่าจะต้องการนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นยางเหนียวๆแบบนี้ค่ะ
อืม
เนี่ย โชคดีที่ฝนหยุด ถ้าฝนตกนี่เสร็จเลย อันนี้อาจจะไม่ติดก็ได้นะคะ เพราะว่าเกสรอันนี้มันนานมากแล้ว เกสรที่เราเก็บไว้เนี่ย
อืม
ตั้งแต่เดือน พฤษภา เราก็จะมาดูกันถ้ามันติดแสดงว่าเกสรน่ะ ถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นเนี่ย เราใช้ได้นานเลย เราก็มารอดูถ้าอันนี้ติดนี่คือใช้ได้
ต้อง อ่าโดยปกติเดี๋ยวเราต้องรอดูให้เป็นเมล็ดนะครับ เมล็ดก็คือจะมีเนื้อมีเมล็ดเป็นฝัก นะครับ ถ้าติดเราก็จะเห็นเป็นฝักนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการผสมนะครับ
เนี่ยเหนียวเหนียวเหนียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เราจะ ในการผสมครั้งนี้ถ้าเกิดการติด
เยอะๆหน่อย
ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการผสมระหว่างไฮบริดผสมกับบอนนาไทยธรรมดานะครับ ที่เป็นการข้ามก็เปรียบเสมือนเป็นซูเปอร์ไฮบริด นะครับ ก็คือเป็นการไฮบริดสองครั้งติดต่อกัน
เรียกว่าการพัฒนาสายพันธุ์ดีกว่า
นะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นไฮบริดก็ต้องใช้ไฮบริดผสมเป็นซูเปอร์ก็ต้องไฮบริดผสมกับไฮบริด
อ่า อ่าใช่ใช่นะครับ ก็อาจจะเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีสีเพิ่มขึ้นไปอีก
เผื่อเผื่อจะได้
อ่า
ดีๆ แต่ก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะ เพราะว่ามัน
อ่านะครับ โอเค
เอาเยอะหน่อย เพราะว่า เพราะว่าไอ เกสรน่ะมันเก็บไว้นานเผื่อมันประสิทธิภาพไม่ดี
อ่าครับ ครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค นะครับ โอเค สวัสดีครับ จากอ้ายเดือนฟาร์มครับ สวัสดีครับ
อืม